นะคะ รางวัลชมเชยนะคะ โรงเรียนชนแดนวิทยาคมนะคะผู้อำนวยการอธิพัฒน์พรชัยค่ะ ชมเชยต่อไปนะคะ เป็นวงดนตรีจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยค่ะ โดยท่านผู้อำนวยการไพโรจน์กระจ่างพันธ์ค่ะ
ค่ะเงินรางวัลนะคะ ห้าพัน บาทพร้อมด้วยเกียรติบัตรค่ะ
ค่ะสวนกุหลาบวิทยาลัยเพชรบูรณ์นะคะได้รับรางวัลชมเชยไปอีกหนึ่งรางวัลนะคะ ที่กรี๊ดนี่สงสัยกรี๊ดเพราะว่าตัวเองยังอยู่แน่เลยใช่ไหมคะเขารู้นะตัวเอง <laughs> ค่ะมาฟังผลรางวัลต่อไปนะคะรางวัลต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะได้แก่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ค่ะ นะคะศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์นะคะโดยท่านผู้อำนวยการวุฒิศักดิ์เหล็กคำค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับรางวัลนี้ยังไม่แจกนะคะยังไม่รับนะคะเป็นเงินเท่าไหร่คะ
โอ้โห เยอะมากค่ะ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ พร้อมด้วยถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรเช่นกันค่ะ
จะจะมาโชว์หน่อยไหมคะตัวแทนจะมายืนโชว์ข้างหน้าหน่อยไหมคะ ต่อไปนะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะ อ่ารองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ <laughs> ของโรงเรียน
นะคะสำหรับรางวัลชนะเลิศนะคะ ตื่นเต้นไหมคะจะประกาศแล้วนะคะ นั่นก็คือโรงเรียนอะไรคะรู้หรือเปล่าคะ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่านะคะ นั่นก็คือโรงเรียนอะไรคะ
นิยมศิลป์อนุสรณ์ค่ะ นะคะเออนะคะ โดยท่านผู้อำนวยการประเสริฐชำนาญพันธ์นะคะ เป็นไปตามใจนึกไว้คะเนี่ยนะคะเงินรางวัลเท่าไหร่คะ
โอ้โห รางวัลที่หนึ่งนะคะ เยอะมากๆค่ะ นั่นคือเป็นเงินเงินรางวัลนะคะ มูลค่า สองหมื่น บาทค่ะ พร้อมด้วยถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรค่ะ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และรางวัลสุดท้ายนะคะก็คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะนอกจากวงของโรงเรียนหนองไผ่ค่ะโดยท่านผู้อำนวยการชนินสะพรั่งนะคะเงินรางวัลเป็นยังไงคะ
โอ้โห ไม่น้อยหน้าค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ พร้อมด้วยถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรค่ะ
นะคะสำหรับเงินรางวัลนะคะชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งและรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะจะไปรับในวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูตุ๋งติ๋งนะคะจะบอกว่าจะต้องโชว์ตอนไหนนะคะ แจ้งไปยังผู้ควบคุมวงนะคะที่ผ่านเข้ารอบทั้งสามวงให้ทราบนะคะ เราเราจะมอบรางวัลนะคะเวลาหลังจากที่เปิดการเปิดพิธีการแข่งขันนะคะเก้านาฬิกานะคะแล้วก็จะมอบรางวัลค่ะ